ให้เขายืนคู่กันพี่ออกมา
เออยืนคู่กันยืนคู่กัน
เนี่ยเจอแล้วนะครับศาลตายายที่เมืองทองนะ เป๊กไหมพ่อดมเป๊กไหม
ไม่ไม่ไม่
สเปคตั้งแต่เจอกันทีแรกแล้ว
เป๊กเลยเหรอ
เดี๋ยวสิให้ฉันพูดหน่อยสินะ พ่อคุณเนี่ยเขาบอกว่าฉันเป็นเมียคนที่ห้า อาเมียมีหลายคนคนที่ห้าสวยที่สุด
ดม
พ่อ
พ่อดมตอบว่าราศี คุณแจ็ค
คุณแจ็คเฉลิมพล
มองหน้าแล้วมันใช่เลยอ่ะ
มันสมควรโดน
สมควรโดน เพราะว่านิสัยมันอย่างเงี้ยขายรองเท้าขายรองเท้าปลอมรองเท้าปลอมอะไรอะไรก็
เฮ้ยผมซื้อรองเท้าจริง
ขอบคุณครับ
ไม่ปลอมเนี่ยคนทุกคนก็อำเดี๋ยวก็เขาก็ขายไม่ได้
ขอบคุณมากพี่ลิงรองเท้าผมเป็นไงพี่
รองเท้าใส่โอ้กัดตีนตลอด
ไม่เราก็ไม่อวยมันนะจนเคยตัว
อ๋อแต่เขามีแฟนนะแฟนสวยนะ
นั่นแหละแฟนสวยเราต้องทิ้งมันก่อน
เพราะว่าคนอย่างมัน
คนอย่างมัน
สมควรโดน
สมควรโดนแล้ว
โอเค
แล้วพ่อดอมตอบว่าราศี
อันนี้ไม่ก๊อปใครครับ
พี่จิก
พี่จิกครับ
น้องแก้มบุ๋มเหมือนกัน
ก็เรื่องอีเวนต์นี่แหละงานอีเวนต์เนี่ยเพราะตอนนี้ลูกสาวผมมันค่อยๆถอยลงแล้วอยากจะให้มาแย่งงานน้องบุ๋มเนี่ย จอยเนี่ยไม่มีงานแล้วตอนนี้เออลูกสาวไม่มีงานก็มาแย่งงานคนที่มีงานบ้าง คิดว่าอย่างนั้น
นี่นี่แล้วครับ
เอาจอยเอาจอย
เอาจอยมาเปรียบกับแก้มบุ๋มพ่อเอาความมั่นใจอะไรมา
ผมมองว่าอย่างนั้น
อ้าวลูกใครใครก็ว่าสวย
ลูกใครก็รักฮะ
ครับผม
พ่อแม่ลูก
เอาแล้วคนนี้อ่ะ คนนี้อ่ะ
ตาไงตา